ยาแสนสุภา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณที่ท่านให้มาเป็นประธานในการแข่งขันกีฬาภายใน ลีลาวดีเกม โรงเรียนบ้านโนนศรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาของนักเรียน สอง เพื่อพัฒนาความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สาม เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีในหมู่คณะ สี่ เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านโรงเรียนและชุมชน โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด แปดสิบเก้า คน ประกอบด้วยสีชมพูและสีฟ้า และปีนี้ได้รับเกียรติจาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกมหก และศูนย์พัฒนาเด็กบ้านส้มป่อย เข้าร่วมขบวนพาเหรดและแข่งขันกีฬาด้วย ประเภทการแข่งขันมีทั้งกีฬาพื้นเมือง กีฬาสากล และกีฬา อันหนึ่ง กิจกรรมการเดินขบวนพาเหรดกองเชียร์ที่สวยงามอลังการในปีนี้ ได้รับความอนุเคราะห์และความทุ่มเทเสียสละ จากผู้ปกครองนักเรียน ที่เสียสละเวลา แรงกาย และงบประมาณส่วนตัวในการสนับสนุนบุตรหลานอย่างเต็มที่ ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน ลีลาวดีเกมโรงเรียนบ้านโนนศรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
คณะกรรมการจัดงาน ผู้ปกครองนักเรียน แขก ท่านผู้มีเกียรติทุกที่เคารพทุกท่าน ลูกหลาน นักเรียนนักกีฬา ที่เราทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนบ้านโนนศรีลีลาวดีเกม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขออภัยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญและคุณค่าของการกีฬา จัดให้มีการแข่งขันกีฬาสีในวันนี้ ถือเป็นการส่งเสริมนักเรียน ให้รู้จักการใช้เวลา ว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมทักษะการเล่นกีฬา ให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ให้รู้จักความมีน้ำใจนักกีฬา คือ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ขอให้การจัดการแข่งขันกีฬาสีลีลาวดีเกม ประสบผลสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่วางไว้ทุกประการ และขอเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬา และทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดการกิจกรรม ในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีลีลาวดีเกม ของโรงเรียนบ้านโนนศรีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่านประธาน คนเปิดเพลงใส่เนาะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ค่ะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ สิ่งนี้นะคะลำดับต่อไป จะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะคะ
ประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านโนนศรีเด็กหญิงกมลทิพย์แข็งแรงมีความสามารถด้านกีฬาและกรีฑาเป็นที่โดดเด่น โดยในระดับอนุบาลเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเครือข่ายแก้วมุกดาหารชนะเลิศวิ่งห้าสิบเมตรหญิงและวิ่งสี่คูณห้าสิบเมตรหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชนะเลิศหนึ่งร้อยเมตรหญิงปัจจุบันเป็นตัวแทนโรงเรียนในการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรกีฬาตะกร้อวอลเลย์บอลกิจกรรมยามว่างน้องเอิญชอบเล่นกีฬา อนาคตน้องเอิญอยากประกอบอาชีพพยาบาลเพื่อดูแลพ่อแม่และบุคคลอันเป็นที่รัก เด็กหญิงกมลทิพย์แข็งแรงเป็นแบบอย่างของเด็กที่มีระเบียบวินัยในตนเองใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และมีความมุ่งมั่นตั้งใจคู่ควรกับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงกีฬาสีลีลาวดีเกมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ กีฬาสีลีลาวดีเกมปีนี้ก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เป็นคบเพลิงนะคะ แสดงสัญลักษณ์ของ กีฬาภายในของโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการ แสดงความขอบคุณนะคะท่านประธานนะคะเรียนเชิญอ๋อเรียนเชิญค่ะ คุณครูนะคะได้ มอบของที่ระลึกนะคะในงานกีฬาสีลีลาวดีเกมนะคะให้กับท่านประธานนะคะ เป็นพิธีผูกผ้าขาวม้านะคะคล้องใจท่านประธานนะคะท่านเป็นอดีตท่านกำนันนะคะตำบลนาสีนวลแล้วก็ท่านก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะคะของโรงเรียนบ้านโนนศรีขอบพระคุณค่ะปีนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เรียนเชิญ อ๋อค่ะท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่าน ค่ะตำบลนาสีนวลนะคะท่านคองวันแข็งแรงนะคะวันนี้ท่านก็สนับสนุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุ้มกมหกและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหันไปมาดูคุณครูบ้าน
นางราตรีสุกเกษม เป็นนักกีฬาสมัครเล่น จะทำการแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา อย่างแท้จริง คือ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ยอดเยี่ยม
ถือพานพุ่มนะคะ เด็กชายกนกพลแข็งแรงชั้นป สอง ค่ะ และเด็กหญิงนันชิชาชัยยายงชั้นป หนึ่ง ค่ะ สดใสน่ารักมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขบวนพาเหรดระดับชั้นอนุบาลนะคะ ผู้ถือป้ายระดับอนุบาลเด็กชายนันทิต อ๋อ ขออภัยมีการเปลี่ยนตัวนะคะ เด็กชายสุปกรณ์นะคะ โอ้โห หล่อมากเลยนะคะ อ่า แล้วดรัมเมเยอร์แฟนซีนะคะนำโดยน้องหมูอ้วนนะคะ เด็กชายนันชิตหามพรหมนะคะ แล้วก็คณะนะคะ
สวัสดีครับ
ดุริยางค์แฟนซีทุกคนเลยนะคะ
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้รับนะคะเกียรติจากทางนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะตำบลนาสีนวลนะคะแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกมหกวันนี้ร่วมขบวนด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้นักกีฬา
ของเรานะคะ ลูกๆนะคะไม่ต่ำกว่าสิบนะคะคุณครูพินคุณครูนิ่มค่ะส่งเด็กมาให้เรานะคะคือเด็กคุณภาพนะคะตำบลนาสีนวลของเรานะคะท่านผอ.โรงเรียนผาเทิบวิทยานะคะท่านก็พร้อมนะคะที่จะรับช่วงต่อ
ค่ะไปเป็นขบวนนะคะ ถือป้ายสีชมพูนะคะ เด็กหญิงแพรวาวาปีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ สวยงามนะคะดรัมเมเยอร์สีชมพูนะคะ ไม้หนึ่งเด็กหญิงชนชัญนุชแข็งแรงค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ไม้สองเด็กหญิงนิชานันพึ่งโพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ไม้สามเด็กหญิงกรวรรณโคตรสขึงและไม้สี่เด็กหญิงชยานิชชัยสุวรรณชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ผู้ถือธงนะคะสีชมพูเด็กหญิงชยานิช ขออภัยค่ะเด็กหญิงนิชานันคำอดชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะและ
ค่ะและที่กำลังผ่านอยู่นี้นะคะขบวนจากสีฟ้านะคะผู้ถือป้ายสีนะคะเด็กหญิงพิมพ์ชนกบุญศรีนะคะดรัมเมเยอร์สีฟ้านะคะเด็กหญิงณัฐดาสอนปัญญาเด็กหญิงสุภัทราพรหมพันธ์เด็กชายนฤทธิ์เปี่ยมวัฒนมงคลและเด็กหญิงศิลนัทบุญชัยโยค่ะและผู้ถือธงนะคะเด็กหญิงกาดีคำขันค่ะ
ท่านผู้ปกครองคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะคะเดี๋ยวเด็กอนุบาลเราก็จะเต้นพร้อมพี่ด้วยนะคะใส่ก่อนนะคะชุดสวยชุดหล่อนะคะ
คทากรนะคะเด็กชายอนุรักษ์ชัยชิตค่ะ
อันนี้ค่ะกรของโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะพร้อมวงดุริยางค์ค่ะ
นั่นนะคะ นักกีฬาที่จะแสดงนะคะอุปกรณ์ผู้ต่างๆนะคะมาเก็บไว้ที่พี่ฟางนี้นะคะต้นลีลาวดีนะคะ อีกสักครู่จะเป็นการแสดงในพิธีเปิดนะคะในวันนี้ สีฟ้าเก็บสีฟ้านะคะเข้าจุดเข้าจุด ค่ะนักเรียนที่จะทำการแสดงนะคะให้มาเตรียมตัวเลยนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการทุกท่านนะคะเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะและลำดับต่อไปเราจะพบกับกิจกรรมพิธี
วิ่งธงวันนี้นะคะได้รับการคัดเลือกนะคะในอันดับต้นๆนะคะโดยท่านผอ.อิงออนภูเด่น
เด่นงามดีคือจอมสีเรื่องลือชา
นะคะ แข็งแรงเข้มแข็งนะคะ
เด่นงามตาคือนนทรีเรื่องลือไกล
แสดง ศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนเรานะคะ
บรรยากาศธรรมชาติป่าดงพงไพร
ตั้งแต่ปหนึ่งนะคะถึงปหก
ลานหินใหญ่ใกล้ห้วยสิงยิ่งน่ามอง ดังคำขวัญมีความรู้ผู้คุณธรรม นำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองรอง สามัคคีคือพลังรวมรองรองดุจพี่น้อง มีความรู้คู่คุณธรรม
จากประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะมาแล้วขอเสียงปรบมือให้ลูกๆด้วยค่ะ
นำชีวิต ให้เจริญรุ่งเรือง สามัคคีคือ
น้องๆอนุบาลนะคะมาเต้นข้างหน้าเลยค่ะลูกมาแล้วชุดสวยงามนะคะ
ดุจพี่น้องประสานใจให้คงมั่น องค์ฟ้าขาวสะบัดปลิวปลิวสวัย
มาแล้วนะคะสวยงามเลยทีเดียว
เป็นแรงใจให้สู้ผู้แข่งขัน แพ้ชนะรู้อภัยไม่สำคัญ เราไม่หวั่นด้วยเกียรตินั้นเพื่อนนสี
มาแล้ว เด็กๆทุกเช้านะคะ วันนี้นะคะพิเศษมีลอดช่องนะคะ Thai Dessert นะคะ from Australia นะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ การแสดงชุดต่อไปนะคะ เข้าสู่สนามแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ค่ะนักกีฬาเตรียมตัวเลยนะคะ